The Codex ในวันนี้จะเป็นข้อมูลของปีศาจ สัตว์ประหลาด หรือควรจะเป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบมากอย่าง Stranger Things แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมขอทุกท่านคนละ1ไลค์ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ
Something's wrong, but you're moving on to the danger zone. Golden smiles and flickering lights.
ในวันที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้ อีกไม่กี่วัน Stranger Things Season 4 ก็จะเปิดให้รับชมแล้วนะครับ ณ จังหวะนี้ผมว่าคนส่วนมากก็อาจจะเคยดูซีรีส์เรื่องนี้กันไปแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ให้คิดซะว่ามันคือซีรีส์แฟนฉันที่ผสมความเป็นสตีเฟนคิงลงไปอะครับ และคลิปนี้นะครับจะมีการสปอยเนื้อหาของ Stranger Things อย่างหนักหน่วง เพราะงั้นผมก็แนะนำให้ทุกท่านที่ยังไม่เคยชม ปิดคลิปนี้ซะ และไปดูก่อนนะครับ ในเมื่อมันเป็นคลิป Stranger Things แรกที่ผมได้ทำเพราะงั้นผมก็ต้องเริ่มจากตัวร้ายตัวแรกที่เหล่าบรรดา Loser Club ต้องเผชิญก่อน ตัวร้ายจาก Stranger Things Season 1 อสูร demogorgon demogorgon เป็นหนึ่งในศัตรูตัวหลักของ Stranger Things ครับ เป็นหนึ่งในตัวร้ายหลักร่วมของ Stranger Things Season 1 เป็นตัวร้ายรองของซีซั่นที่ 2 และซีซั่นที่ 3 demogorgon นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถยืนและเคลื่อนที่ได้ด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ โดยมันได้เข้ามาออกล่าใน Hawkins เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งภายในรัฐอินเดียนาของสหรัฐ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 1983 ที่ผ่านมา แต่เหล่าบรรดาคนในเมืองพวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าอสูร demogorgon ที่พวกเขาต้องเผชิญนั้น มันไม่ใกล้เคียงกับสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเคยเจอหรือมีในโลกเลยแม้แต่น้อย สิ่งมีชีวิตตัวนี้ หรือผมควรจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ เดิมทีแล้วมันไม่มีชื่อที่แน่ชัดครับ เพียงแต่ไอชื่อ demogorgon ของมันนั้น เป็นชื่อที่เหล่า Loser Club แห่ง Stranger Things ใช้เรียกเจ้าตัวนี้หลังจากที่มันลักพาตัววิลไบรเยอร์เพื่อนของพวกเขาไป ซึ่งจริงๆแล้วชื่อ demogorgon นั้นมันเป็นชื่อของปีศาจตัวหนึ่งใน Tabletop Game อย่าง Dungeons and Dragons ครับ demogorgon นั้นถิ่นที่อยู่เดิมของมันไม่ใช่โลกมนุษย์ครับ แต่เป็นมิติที่อยู่ตรงกันข้าม ซึ่งเหล่า Loser Club เรียกมิตินั้นว่าโลกกลับด้านหรือ The Upside Down The Upside Down นั้นเป็นโลกที่อยู่คู่กับโลกมนุษย์ครับ คล้ายๆกับโลกคู่ขนาน หากไม่มีอะไรไปยุ่งกับมัน โลกทั้งสองนั้นก็จะไม่มีวันมาบรรจบกันหรือมาทับกันเด็ดขาด ซึ่งภายในโลก The Upside Down นั้น สภาพแวดล้อมของที่นั่นก็แทบจะเหมือนกับโลกของมนุษย์ทุกประการครับ ต่างกันแค่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นั่น ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆครึ้มอยู่ตลอดเวลา มีสิ่งก่อสร้าง มีต้นไม้มีพืชเหมือนโลกมนุษย์ สิ่งมีชีวิตต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งห่วงโซ่อาหารเองก็มีเช่นกัน แต่ว่าโลกคู่ขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบกัน มันเชื่อมและพา demogorgon มายังโลกมนุษย์ได้ยังไง สำหรับเรื่องนั้นก็ต้องย้อนกลับไปในวันที่ 6 พฤศจิกายนปี 1983 ครับ ที่ศูนย์วิจัยแห่งชาติ Hawkins ที่นั่นเมื่อดูจากภายนอกแล้วมันเป็นเพียงแค่ศูนย์วิจัยเรื่องพลังงานธรรมดาแต่แท้จริงแล้ว ภายในมันกลับเป็นศูนย์วิจัยที่กำลังพัฒนาอาวุธเพื่อใช้ต่อกรกับสหภาพโซเวียตภายในสงครามเย็น โดยที่นั่นดร.มาร์ติน เบรเนอร์ได้นำเหล่าเด็กๆที่มีความสามารถมาฝึกฝนพลังจิตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อใช้ในการสอดแนมหาข้อมูลต่างๆหรือแม้กระทั่งการฆ่าสังหารเป้าหมาย โดยหนึ่งในเด็กที่มีความสามารถมากที่สุดในตอนนั้นก็คือเด็กสาวหมายเลข 11 หรือ Eleven การสอดแนมต่างๆนั้นจะทำโดยการนำ Eleven เข้าเครื่องที่จะปิดกั้นสัมผัสทั้ง 5 เพื่อให้เธอเข้าสู่สภาวะจิตล่องลอยสามารถใช้พลังจิตของเธอไปที่ไหนก็ได้โดยร่างกายไม่ไปไหน แต่แล้ววันหนึ่งของการทดลอง จิตของเอเลเว่นก็ได้ไปเกินขอบเขตของโลกมนุษย์ครับ เธอพบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ เอเลเว่นจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกให้ดร.เบรเนอร์ได้ฟังแต่แทนที่ดร.เบรเนอร์จะสั่งปิดการทดลองเพื่อความปลอดภัย เขากลับให้ความสนใจเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มากขึ้นไปอีก ดร.เบรเนอร์ได้สั่งให้เอเลเว่นเข้าเครื่องปิดสัมผัสอีกครั้งหนึ่งแล้วตามหาสิ่งมีชีวิตที่เธอได้เห็นแต่ในครั้งนี้ให้ลองสัมผัสตัวมันด้วย เอเลเว่นที่ไม่มีทางเลือกเธอก็ได้แต่ทำตามคำสั่งนั้นครับเธอได้ลองแตะตัวมันดูซึ่งปรากฏว่าในตอนที่จิตของเอเลเว่นแตะร่างของสิ่งมีชีวิตมันก็เหมือนกับเจ้าสิ่งนั้นแตะตัวเอเลเว่นเช่นกัน เจ้าตัวนั้นรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเธอครับหรือพูดได้ถูกคือมันรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของโลกมนุษย์ โดยภายในวินาทีที่เอเลเว่นได้แตะตัวมันประตูมิติก็ได้ถูกเปิดออกที่ห้องใต้ดินของศูนย์วิจัยฮอว์กินส์ทำให้มันสามารถมายังโลกมนุษย์ได้ และในตอนนั้นเจ้าสิ่งมีชีวิตก็ได้ฆ่าทุกคนที่มันเห็นก่อนที่จะหนีออกไปยังโลกภายนอก แต่เนื่องจากเดิมทีแล้วมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างมันทำให้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้สามารถเปิดประตูมิติไปยังมิติเดิมของมันได้ตามต้องการ มันอาจจะเป็นความสามารถที่เจ้าตัวนี้สามารถทำได้อยู่แล้วตั้งแต่ที่อยู่ใน The Upside Down หรือมันอาจจะเป็นความสามารถที่มันเพิ่งสามารถทำได้ในตอนที่มันมายังโลกมนุษย์ทั้งนี้ทางซีรีส์เนี่ยก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้เลย โดยตัวมันได้ใช้วิธีนี้ในการเดินทางครับเปิดประตูมิติไปยัง The Upside Down เพื่อไม่ให้ใครเห็นก่อนที่จะเปิดประตูมิติมายังโลกมนุษย์อีกครั้งเพื่อไล่ล่าเหยื่อ ซึ่งเหยื่อที่ถูกจับไปนั้นมีทั้งหมด2คนด้วยกันครับคนแรกคือบาบาร่าฮอลแลนด์เพื่อนสนิทของแนนซี่พี่ของหนึ่งในสมาชิกแก๊ง Loser Club ส่วนคนที่2ก็คือวิลไบรเออร์หนึ่งในแก๊ง Loser Club เอง ซึ่งในตอนที่วิลได้ถูกจับตัวไป ในตอนนั้นทั้งแก๊งกำลังอินกับบอร์ดเกมเกมหนึ่งอยู่ครับ ที่ตัวละครของวิลได้ถูกปีศาจระดับสูงภายในเกมชื่อ demogorgon ลักพาตัวไปเช่นกัน มันเลยทำให้พวกเขาเรียกสิ่งที่ลักพาตัววิลไปว่า demogorgon เช่นกันครับซึ่งโดยในตอนที่วิลถูกลักพาตัวไปนั้นในตอนนั้นมันเป็นช่วงที่พวกแก๊ง Loser กลับบ้านหลังจากเล่นบอร์ดเกมเสร็จพอดีครับซึ่งมันดันไปตรงกับช่วงที่ demogorgon เพิ่งหนีออกมาจากศูนย์วิจัยเช่นกันครับ โดยระหว่างทางกลับบ้านวิลก็ได้เจอมันโดยบังเอิญครับถ้ามองจากระยะไกล demogorgon ที่สามารถยืนสองขาได้มีลักษณะเหมือนกับชายตัวสูงคนหนึ่ง แต่ในตอนที่วิลได้เห็นมันเขาก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่มนุษย์ก่อนที่จะรีบทิ้งจักรยานและหนีกลับบ้านไปในทันที ในตอนที่วิลได้ถูกจับตัวไป ในตอนแรกเขาสามารถหลบหนีจาก demogorgon ได้ครับ และได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากจอยส์แม่ของเขาจากภายใน The Upside Down ตอนแรกคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งโจนาธานพี่ของวิลต่างคิดว่าแม่ของพวกเขานั้นมีปัญหาทางจิตเนื่องจากการเสียลูกชายไป แต่ในไม่นานนัก ทั้งโจนาธานและแนนซี่ก็ต่างรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเจ้าอสูรกาย demogorgon ครับ พวกเขาจึงพยายามหาทางกำจัดมันและช่วยเหยื่อที่ถูกลักพาตัวไปกลับมา โจนาธานและแนนซี่ได้ใช้เลือดล่อ demogorgon มายังบ้านของพวกเขาที่ทั้งคู่ได้เตรียมกับดักไว้แล้ว ซึ่งในตอนที่มันมาถึงและติดเข้ากับกับดักหมีที่ถูกเตรียมไว้ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้จุดไฟเผาอสูร demogorgon ทั้งเป็น หวังว่าไฟจะสามารถจัดการกับมันได้ แต่ทว่าความหวังนั้นก็ต้องหายไป เมื่อ demogorgon สามารถหลุดจากกับดักหมีและหนีกลับไปยัง The Upside Down ได้สำเร็จ ขณะเดียวกันกลุ่มลูเซอร์ก็ได้พบเข้ากับเอเลเว่นและได้ทราบถึงสาเหตุการหายตัวไปของวิล พวกเขารวมถึงเอเลเว่นได้จำลองสิ่งที่จะปิดสัมผัสของเอเลเว่นขึ้นมา เพื่อให้เธอสามารถหาตัววิลและคนอื่นๆได้ที่โรงเรียน ในตอนนั้นเอเลเว่นได้เห็นศพของผู้หญิงคนหนึ่ง และปราสาทไม้ของวิล มันเลยทำให้แนนซี่ทราบว่าบาบาร่าเพื่อนของเธอได้ตายไปแล้ว แต่วิลยังคงซ่อนตัวอยู่ โดยหลังจากที่แม่ของเขาและจิมตำรวจรู้ว่าวิลยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองก็ได้มุ่งไปที่ศูนย์วิจัยเพื่อช่วยเหลือในทันที ผ่านประตูมิติขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้ดิน ส่วนทั้งโจนาธานและแนนซี่ ทั้งสองก็ได้ไปล่อ demogorgon ให้มาหาพวกเขา เหมือนที่ผมได้เล่าไปแล้ว เพื่อการไม่ให้มันไปหาจิมและจอยส์ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือวิลออกมา ในตอนนี้เหลือแค่เหล่าลูเซอร์ที่ยังอยู่ภายในโรงเรียน และมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนจากศูนย์วิจัยแห่กันมาเพื่อจับตัวเอเลเว่นกลับไป ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้เอเลเว่นไม่มีทางเลือก นอกจากใช้พลังจิตสังหารคนที่เข้ามาจับตัวพวกเขา ซึ่งด้วยความที่ว่าในตอนนั้นมีคนตายจำนวนมาก มันเลยทำให้ demogorgon ที่เพิ่งบาดเจ็บจากแผลไฟไหม้ได้กลิ่นเลือดและมายังโรงเรียน Hawkins ซึ่งจากนั้นมันก็ได้อาละวาดไล่ฆ่าคนจากศูนย์วิจัยจนเกือบหมด ส่วนเหล่าแก๊งลูเซอร์คลับก็ได้ใช้ช่วงชุลมุนชุลเกพาเอเลเว่นที่กำลังบาดเจ็บหนักจากการใช้พลังจิตอย่างมากหนีไปซ่อนที่ห้องเรียน โดยเมื่ออสูร demogorgon บุกเข้ามาหาพวกเขา เหล่าลูเซอร์ก็ได้ใช้ทุกอย่างที่มีตอบโต้ แต่ขนาดกระสุนยังทำอะไรมันไม่ได้ แล้วหนังสติ๊กกับก้อนหินจะทำอะไรได้ ในตอนที่เจ้า demogorgon เข้ามาใกล้ และพร้อมที่จะจัดการกับเหล่าลูเซอร์ ในตอนนั้นเอเลเว่นก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักมันออกไปและตรึงไว้กับกำแพง ไมค์รู้ดีว่าหากเอเลเว่นยังคงใช้พลังต่อไป มันจะเป็นอันตรายต่อเธอ แต่ถึงแม้ไมค์จะเข้าไปห้ามแล้ว แต่เขาก็โดนเธอผลักออกมา ซึ่งในตอนสุดท้ายเอเลเว่นได้ใช้เรี่ยวแรงและพลังทั้งหมดที่มี ในการสลายเจ้าอสูร demogorgon ให้กลายเป็นฝุ่นก่อนที่จะหายไปพร้อมกัน ถึงผมจะบอกว่า demogorgon นั้นเป็นอสูร แต่ความจริงแล้วเจ้า demogorgon มันก็แค่สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในมิติ The Upside Down เท่านั้นเองครับ โดยทั้งสายพันธุ์ของมันรวมไปถึงเถาวัลย์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในมิติแห่งนั้น มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของ Hive Mind ครับ ศูนย์รวมจิตใจที่มีศูนย์กลางเป็นตัวอะไรสักอย่าง ในคลิปนี้ผมจะยังไม่บอกแล้วกันนะครับ ใครที่อยากรู้เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูนะครับ ภายในซีซั่น2ของ Stranger Things นั้น ทางซีรีส์ได้มีการเปิดเผยขั้นตอนการเจริญเติบโตของสายพันธุ์ demogorgon ให้พวกเราได้เห็นด้วยนะครับ โดยถึงเราจะเห็นว่าเจ้าพวก demogorgon นั้นเป็นสัตว์ที่สามารถยืนสองขาเหมือนมนุษย์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ขั้นตอนการเจริญเติบโตของพวกมันนั้น มันไม่ได้ใกล้เคียงคำว่ามนุษย์เลยสักนิดเดียวครับ แต่มันแลดูคล้ายกับสัตว์จำพวกแมลงผสมกับพวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกซะมากกว่า เป็นการเปลี่ยนสันฐานรูปแบบหนึ่ง หรือที่เรามักจะรู้จักในชื่อที่มันไซไฟหน่อยอย่าง Metamorphosis นั่นเองครับ โดยช่วงชีวิตของพวก demogorgon นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 6 ช่วงด้วยกัน จะเริ่มด้วยการจับเหยื่อ จากนั้นก็ปล่อยตัวอ่อน หรือฝังไข่ไว้ในร่างกายของพวกเขา โดยเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ตัวไข่ที่อยู่ในร่างกาย host จะฟักตัวออกมา แต่ตัวอ่อนนั้นจะไม่ทำร้ายร่างกาย host แต่อย่างใด หาก host ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนั้น พวกเขาก็จะสามารถไอเอาตัวอ่อนของ demogorgon ออกมาจากท้องได้โดยไม่มีอันตราย หาก host เสียชีวิตไปแล้ว ตัวอ่อนจะทำการคลานออกมาเอง ซึ่งตัวอ่อนของ demogorgon นั้นจะมีลักษณะคล้ายกับสัตว์จำพวกทากครับ แต่จะแตกต่างกันแค่สีและลวดลายเท่านั้น ซึ่งจริงๆเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับในซีซั่นที่ 1 ในตอนที่เอเลเว่นพบศพของบาบาร่า ในตอนนั้นมันมีทากลายจุดคลานออกมาจากปากของเธอ ไอตัวนั้นนั่นแหละครับ แต่ถ้าให้นับเวลาตอนที่ demogorgon จับตัวเธอและวิลไป คือวิลตัวอ่อนฟักช้ากว่ามากเลยครับ ไม่ใช่แค่วันสองวันแต่เป็นเดือน แต่ในส่วนของบาบาร่านั้น ตัวอ่อนมันแทบจะฟักตัวในทันทีเลยหลังจากที่เธอตาย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าบาบาร่าได้ตายไปแล้วมันเลยฟักไวก็ได้ ใครมีทฤษฎีก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ ช่วงถัดมาหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพัก ตัวทากมันจะลอกคราบและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับลูกอ๊อดครับขนาดประมาณฝ่ามือ ในช่วงนี้ตัวอ่อนจะมีแขนขาและหางที่คล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่แขนขาของมันในตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถพยุงน้ำหนักของมันไว้ได้ แถมตัวมันในตอนนี้ก็จะไวต่อแสงมากครับ แค่แสงจากโคมไฟโต๊ะเนี่ยมันก็มากพอที่จะทำให้มันรู้สึกไม่สบายตัวแล้ว และต้องหาที่หลบ โดยในตอนที่ demogorgon อยู่ในช่วงนี้ ตัวอ่อนจะกินทุกอย่างที่มันสามารถกินได้ครับ อย่างอาหารในถังขยะ หรือแม้แต่พวกขนมลูกอมช็อกโกแลต ต่อมาช่วงที่ 3 ช่วงนี้จะไม่เหมือนกับ 2 ช่วงแรกครับ ตัวอ่อนของ demogorgon ไม่ได้เข้าช่วงนี้ด้วยการลอกคราบ แต่เป็นการเจริญเติบโตแบบปกติ ร่างมีขนาดใหญ่ขึ้น สีผิวจากเดิมที่เป็นสีเหลืองก็กลายเป็นสีเขียว และส่วนแขนขาก็มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกัน โดยช่วงนี้มันจะถูกเรียกว่าฟรอกโกกอร์กอนครับ ช่วงที่ 4 หลังจากที่มันกินอาหารไปมากพอ demogorgon ก็จะลอกคราบอีกครั้งครับ โดยจุดเด่นของ demogorgon หรือไอ้ปากฉีกๆของมันเนี่ยจะปรากฏให้เราเห็นในร่างนี้ สีผิวซีดจนกลายเป็นสีเทา และมีขนาดตัวเท่ากับแมวบ้าน จากเดิมที่ตัวอ่อนของ demogorgon จะกินอะไรก็ได้ พอเข้ามาในช่วงนี้มันจะกินแต่เนื้อแล้วครับ และเนื่องจากที่ว่าร่างกายของมันในตอนนี้มีขนาดเท่ากับแมว demogorgon ในช่วงนี้จะถูกเรียกว่าแคตโตกอร์กอนครับ ช่วงถัดมาช่วงที่ 5 หลังจากที่มันกินอาหารไปมากพอ และเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง demogorgon ก็จะลอกคราบอีกครั้งครับ ในครั้งนี้ผิวของมันจะแข็งขึ้นสีเข้มขึ้น และมีขนาดร่างกายที่ใหญ่เท่าสุนัขหรือใหญ่กว่า มีพละกำลังมากพอที่จะล้มชายโตเต็มวัยได้อย่างง่ายๆ demogorgon ในช่วงนี้จะถูกเรียกว่า Demodog ครับ และมันยังเป็นช่วงที่ demogorgon สามารถรับคำสั่งจาก Hive Mind ได้แล้วด้วย ช่วงที่ 6 หลังจากการลอกคราบอีกครั้ง Demodog จะสามารถยืดสองขาได้ สติปัญญาและพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ขนาดร่างกายเองก็เช่นกัน โดยในตอนที่มันยืนสองขา demogorgon อาจสูงได้ถึง 3 เมตร และที่สำคัญที่สุดเลยคือ demogorgon ในช่วงนี้จะสามารถเปิดประตูมิติไปยังที่ต่างๆได้แล้วด้วย แม้เราจะไม่ทราบนะว่าช่วงที่ 6 นั้นเป็นช่วงสุดท้ายของ demogorgon แล้วหรือเปล่า แต่จากความคิดผมแล้ว ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะครับ ผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้ามันยังมีช่วงที่ 7 ช่วงที่ 8 ต่อไปอีก demogorgon มันจะโหดขนาดไหน ในตอนจบของซีซั่นที่ 2 คนดูต่างคิดนะครับว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วที่ demogorgon ปรากฏตัวออกมา เนื่องจากภายในซีซั่นที่ 3 นั้น ไม่มี demogorgon ปรากฏตัวออกมาเลย แต่ความคิดนั้นมันก็ดันผิดครับ เพราะในตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 3 เราได้เห็น demogorgon ที่ถูกทหารรัสเซียจับขังไว้อยู่ครับ และภายในตัวอย่างของ Stranger Things ซีซั่นที่ 4 เราก็ได้เห็น demogorgon ด้วยเช่นกันครับ แถมตัวที่ถูกรัสเซียจับ มันอาจจะไม่ใช่ demogorgon ตัวเดียวที่เราจะได้เห็นในซีซั่นนี้ครับ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของอสูร demogorgon ครับ ใครที่ชอบเจ้านี่ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับใน Dead by Daylight แต่ถ้าผมจำไม่ผิดทาง Dead by Daylight เนี่ยน่าจะเอาตัว demogorgon ออกไปแล้วนะครับ ส่วนสาเหตุผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไม ไม่แน่เร็วๆนี้ทาง Netflix อาจจะปล่อยข่าวว่าพวกเขากำลังทำเกม Stranger Things อยู่ก็ได้นะครับ และเราอาจจะได้เล่นเป็น demogorgon ด้วย เพราะอย่างนั้นใครที่มี demogorgon ใน Dead by Daylight เนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะมันจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ส่วนใครที่ไม่มีก็เสียใจด้วยนะครับ แต่คุณก็ยังสามารถไปเจอ demogorgon ได้นะครับในเกม Far Cry 6 DLC The Vanishing แต่ตัวเกมมันก็แพงเกินกว่าที่คุณจะไปเล่นเพราะต้องการเจอ demogorgon แค่นั้นนะครับ ผมเลยไม่แนะนำสักเท่าไหร่ ผมขอขอบคุณเสี่ยดิวไฟสตอร์และสมาชิกทุกท่านเช่นเคยนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามา แล้วเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Golden smiles and flickering lights, it's all chemical. And you can't get out for the rest of your life. You'll be stuck inside these walls.